พี ซี โอ เอส ถ้าอยากมีลูก ถ้าเราเข้าใจหลักการของมัน มันรักษาได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าทุกคน เราเข้าใจหลักการก่อนดีกว่า จะรักษาไม่ยาก เอาเป็นว่าไม่ต้องกลัว คุณหมอ คุณหมอที่รักษาเรื่องมีลูกยากจะเข้าใจหลักการนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ช่างที่คุณแม่บอกว่า พี ซี โอ เอส แล้วคุณแม่อยากทำเด็กหลอดแก้ว ผมอยากนั่งคุยด้วยนะ เพราะว่ามันต้องมีขั้นตอนการเตรียมก่อนเก็บไข่จริง มันต้องเตรียมล่วงหน้า สองถึงสาม เดือนด้วยซ้ำเพื่อให้คุณภาพดีสุด
กว่าจะมีวันนี้เนาะ
นานมากนะคุณหมอสองปี
กลมป๊อก
อืมแก้มป่องเหมือนที่คุณหมอบอกเลย
กลมป๊อก
เหมือนตอนอัลตราซาวด์เลย
ชื่นใจนะ
ชื่นใจค่ะ
เออแก้มเต็มใช่ไหม
ใช่
แก้มเต็มเหมือนที่เราอุลตราซาวด์
ใช่ค่ะ
ดูแล้วก็เพลินทุกวันใช่ไหม
ใช่ งับปุ๋ยเลย หิวขึ้นมาก็ร้อง
จอมโวยวายใช่ไหมประจำบ้าน
โวยวายมาก พยาบาลบอกว่าเริ่มติดมือแล้ว
เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม แม่อุ้มแม่อุ้มเป็นหลักพ่อมาใกล้ๆแม่พ่อทำพ่อทำท่าทางแบบรักแม่หน่อยสิเหมือนทำเหมือนเหมือนรักแม่
หมดหมด
หันหันไปหันไป หันให้กล้องหน่อย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ทำเหมือนรักแม่หน่อยดิพ่อ <laughs> โอเค